ผมมื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งคอกกระต่ายครับผม ครับ วันนี้เฮาก็ อันนี้คอกกระต่ายครับ ชื่อมันชื่อเจ้าออมมี่ครับ เนี่ยนะ ออมมี่ เป็นยังไง อ๋อ นี่คือกระต่ายออมมี่ ก็ข้างในเพิ่นก็สิมีปลูกหญ้า นี่ครับ มาเล่นนำละ มาคิดฮอดละ มาเลียปึ๊บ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  มีหญ้า มีสระน้ำให้ครับผม มีปลูกผักให้พร้อม ไว้ถ้ากิน เพิ่นผักปังเพิ่นก็กินตั๊ว มีผักบุ้งนำแหน่ มีน้องกระต่าย เอ้ย น้องหมีน้อย ที่นอนเพิ่นครับ มันกินน้ำเพิ่นเด้อ ทั้งนอนเพิ่นก็เด้อ อันนี้อาหารครับผม มาเด้อ มา ไปใส่ เพิ่นก็กินหญ้า เพิ่นก็กินเงียบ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  สระน้ำเพิ่นนะ แต่เพิ่นกินละเพิ่น จืบสระน้ำ อันนี้กระต่ายครับผม ก็จะจบกันแค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม